สวัสดีครับ วันนี้รายการ The Cheat Gamer นะครับ หรือว่า TT Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Frets on Fire นะครับ Frets on Fire อย่างแรกเลยนะครับ คือว่าเกมนี้นะครับ ผมไม่รู้นะครับ มีมากี่ปีแล้ว แต่สนุกครับเกมนี้ เคยเล่นมาแล้วเพราะมาหลายรอบแล้วครับจำไม่ได้ครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ก็ลองเล่นได้นะครับ ลองหาใน Google เกี่ยวกับ Frets on Fire หรือว่าเกม กีตาร์หวานนะครับ โอเคมีเพลงให้โหลดในเว็บกีตาร์หวานด้วยนะครับ เพลงมีหลายเพลงครับ คือว่าอย่างแรกนะครับ มารายละเอียดเลยนะครับ เกมนี้ ในเกมคล้ายๆ Guitar Hero นะครับ แต่เกมนี้จะมีอยู่ 5 ปุ่มนะครับ ให้เราจับแป้นคีย์บอร์ดนะครับ เหมือนกับตัวไอคนที่มันยืนอยู่ในจอเห็นไหมครับ เห็นไหมอันนั้นนะครับที่มันถือคีย์บอร์ดอยู่เราต้องเล่นอย่างนั้นนะครับ เราต้องไม่มีสายสะพายเหมือนก็ได้ครับ แต่เราต้องมีคีย์บอร์ดนะครับ ไม่มีคีย์บอร์ดเล่นไม่ได้นะครับ คีย์บอร์ดนะครับ ก็คือจะมีเห็นปุ่ม ESC ไหมครับ อย่าไปกดครับ กด F1 นะครับ F1 F2 F3 F4 F5 นะครับ มาเล่นยากครับ ธรรมดาเขาให้กดอย่างนี้ครับ ถ้าแบบสามารถใครไม่ถนัดแบบผมนะครับ F1 F2 F3 F4 F5 อย่างนี้นะครับ ให้มาเปลี่ยนเป็น F1 เอ้ย ให้เปลี่ยนเป็น 1 2 3 4 5 แทนนะครับ โดยการไปเซตค่าใหม่นะครับ เซตค่าก็ นี่ครับ นี่ครับ Enter ไปครับ key ครับ นี่ครับ กดเข้าไปทีหนึ่งนี่ครับ แล้วก็กดเลข1ครับ พออันที่2ปุ๊บ แล้วก็เลื่อนมาที่2ปุ๊บ อันนี้กด2เลื่อนมาที่3แล้วก็กด3เลื่อนมาที่4แล้วก็กด4เลื่อน5แล้วก็กด5แค่นี้แหละครับ มันมีแค่นี้ครับ แล้วเราก็กด ESC ออกไปนะครับ โอเคครับ กดอีกทีครับ กลับมาหน้าจอนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลูกศรขึ้นไปที่ Play Game เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ในเกมนะครับ จะมี 5 ปุ่ม ให้เรากด 1 2 3 4 5 นะครับ ตอนนี้เราก็เป็น 1 3 4 5 แล้วนะครับ กดงี้นะครับ พอเรากดไป ถ้ากดธรรมดามันไม่ติดนะครับ เราต้องกด enter เพื่อดีดด้วยนะครับ คล้ายๆแบบคล้ายๆกีตาร์จริงเลยนะครับ แล้วกด 1 แล้วก็ต้องดีดด้วยนะครับ กดพร้อมกันตึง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 อย่างนี้เหมือนกันเลยนะครับ อะไรครับ ทดลองเลยนะครับ ทดลองเล่นครับ กด enter ปักเข้าไป แล้วก็มาหน้าจอเลือกเพลงนะครับ นี่ครับ เพลงเต็มครับ เพลงเต็มครับ เกลือนครับ หาโหลดในกีตาร์หวานได้นะครับ เว็บกีตาร์หวาน .net นะครับ นี่ครับ เต็มครับ เดี๋ยวก่อนผมจะเลือกเพลง Summer ของ Paradox นะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเพลงฤดูร้อนนะครับของ Paradox นะครับ ก็อยากเล่นก็กดเลยครับ Enter ครับ ปักเข้าไป อันนี้ก็เลือกความยากความง่ายของเพลงนะครับ ธรรมดาจะมี Easy Medium แล้วก็ Amazing นะครับ แต่ เราจะเพลงนี้มันนะครับ มันมีแค่ Medium อย่างเดียวนะครับ ถ้ามี Easy ผมก็เล่น Easy ครับ Medium แล้วกันครับ Medium มันเป็น ถ้าธรรมดา Easy นะครับ จะไม่มีเลข 5 นะครับ แต่ถ้า Medium จะมีเลข 5 มาด้วยนะครับ ก็เลยเล่นให้ดูเลยครับ ฝึกเลข 5 ไปด้วยก็ดีนะครับ จะได้เล่นเก่งๆครับ ถ้าไม่ฝึกเลข 5 ก็ยังเล่นกากๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ มันก็ยังไม่ใช่ล็อกอะครับ ครับ กดพร้อมแล้วก็กด enter เข้าไปครับ ปักเข้าไป แล้วก็รอครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เข้าในเกมครับ กดตามเนื้อเลยครับ ที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคครับ อันนี้คงจะได้ยินชัดแล้วนะครับ คือว่ามันมาใกล้ๆนะครับ เพลงมันดังครับ ถ้าเรากดมิดมันก็จะไม่ได้คะแนนนะครับ การกด ถูกเยอะๆนะครับ จะได้ combo ด้วยนะครับ combo อยู่ตรงซ้ายมือบนนะครับ ยิ่งได้ combo เยอะๆนะครับ เราก็ยังยิ่งได้ เปอร์เซ็นต์คูณด้วยนะครับ สมมุติเรากดไปเรื่อยๆอย่างนี้ สมมติว่าผมกดอยู่แล้วกันนะครับ ขี้เกียจกดครับ <laughs> สมมติว่าเรากดไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วจะมีข้างบนซ้ายขึ้นมาว่า เรากดไปกี่ฮิตแล้ว ก็คือ combo นะครับ แล้วเราก็มาดูครับว่าเราได้กี่คะแนนแล้ว คือว่าตอนที่เราคูณหนึ่งจะได้คะแนนน้อยมากนะครับ คือว่าคะแนนเริ่มต้นเลยครับ แล้วถ้าเราแบบกด combo ถูกก็เยอะอย่างเงี้ย เราก็จะได้คูณ1คูณ2 2คูณ1คูณ2คูณ3คูณ4คูณนะครับ ไอ้ตรงที่มันเป็นเลข1กับคูณอยู่อะ1x อะงั้นอะ ถ้าเรากดไปเรื่อยๆว่าไอ้ตรงกลมๆอะเหลืองๆอะไอ้เขียวๆอะไม่รู้สีอะไรแม่งบอกไว้ก่อน ตรงนั้นอะสีนั้นอะกลมๆอะนั่นแหละ มันถ้ามันได้เต็มปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็น2แล้วพอได้เต็ม2 2เสร็จก็เปลี่ยนเป็น3พอได้เต็ม3เสร็จก็เปลี่ยนเป็น4แล้วเต็ม4เสร็จก็4เหมือนเดิมอะครับ แล้วเราก็จะได้คะแนนเยอะนะครับ จะได้คะแนนคูณเป็นแสนเลยนะครับ ไม่ถึงแสนครับ เราเล่นได้ถึงแสนครับ คือคะแนนได้คูณมาพันสองพันอะไรอย่างงี้น้อยๆครับ แต่ก็กดได้ครับ แล้วก็มีอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ เป็นของกีตาร์หวานนะครับ เป็นเกมนี้เหมือนกันเกมเดียวกันเลยก็ได้ครับ แต่เขาจะเป็นแบบคือคล้ายๆเป็นเกมของเขาอะครับ ของกีตาร์หวานนะครับ ก็เป็นแต่ผมเล่นแล้วงงอะครับ อันนั้นอะผมเลยไม่เล่นครับ มันต้องไปเซตค่าหลายเซตนะครับ ผมไม่ชอบ ขี้เกียจไปเซตค่าครับ อยากเล่นเลยอะครับ ก็เลยมาเล่นอย่างนี้ดีกว่าครับ ก็หาโหลดใน Google ได้นะครับ Frets on Fire นะครับ โอเคครับ จะเล่นแล้วครับ มันออกแหลกนิดๆนะครับ ก็เลยกดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ ถ้าเล่นเต็มจอมันจะไม่ค่อยแหลกครับ ตอนนี้ผมเล่นแบบจอเล็กครับ กลัวที่อัดมันจะหายอะครับ ก็เลยมาเล่นจอเล็กๆแทนนะครับ ก็รอทนนะครับ ก็แบบอยากให้คนอื่นเล่นเป็นบ้างอะครับ เล่นกันนิดๆหน่อยๆมันไม่ค่อยมัน เล่นกันเยอะๆถึงจะมันครับ ถ้าอยากได้เพลงมันแบบไหนก็เข้าไปใน กีตาร์หวานนะครับ คือมีเพลงให้โหลดครับ มีเพลงทำเองกับเพลงไม่ทำเองด้วยนะครับ มันก็มีสำหรับ Windows 7 นะครับ Windows 7 Windows ไหนเล่นไม่ได้ก็ เข้าไปในกีตาร์หวานนะครับ แต่ของผมเข้าไปแล้วมันไม่หายครับ เข้าไปแก้แล้วไม่หาย ผมเลยเปลี่ยนใจจากเกมกีตาร์หวานมาเป็นเกม Frets on Fire แทนนะครับ มันเป็นเกมเดียวกันนะครับ แต่มันแบบยังไงอะ แต่พอผมโหลดเกม Frets on Fire มาเสร็จปุ๊บ กีตาร์หวานก็เล่นได้เลยนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ ก็คือเล่นได้ทั้งสองเกมเลย แล้วพอเข้าเล่นในกีตาร์หวานก็ ปวดหัวครับ เล่นไม่เป็นครับ ก็เลยมาเล่น Frets on Fire ครับ มันง่ายดี ขี้เกียจมันไม่เซ็ตค่าด้วย มันเล่นได้เลย ตกใจหมดเลยครับเมื่อกี้ เสียงดังด้วย <coughs> เพลงก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวผลงานนี้ก็เป็นผลงานแรกของผมนะครับ ยังมี The Tit ยังมี The Tit Gamer อีก 2 คนนะครับ ชื่อ The Tit Gamer นายกับ The Tit Gamer PP นะครับ 2 คนนี้ก็เป็นจัดรายการเหมือนก็จัดรายการ The Tit Gamer เหมือนกันนะครับ คือว่าเราติดตามทั้งผลงานผมและผลงานของพวกเขาด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่มาชมผลงานผมนะครับ ขอบคุณครับ